มันไปอยู่ไสก็สร้างแต่เฮาบ่ถิ่มหลักกรรมฐานหม้องนั้นก็สร้างความเจริญใน ศาสนาคือโตคนเด้บ่บ่แม่นเกี่ยวกับวัตถุสิ่งของเด้ ศาสนานี่แนวทางของศาสนาคือการสร้างคน เขาเรียกว่าพุทธศาสนา เออแนวทางของผู้รู้เรียกว่าบุคคลเด้ ถ้าว่ารู้แล้วมันก็บ่เฮ็ดผิดเท่านั้นแหละ <laughs> ถ้าสิเหยียบย่าง ก้าวเดินตามทางศาสนาคือก้าวเดินตามทางของผู้รู้ผู้รู้จะต้องบ่เฮ็ดให้ผู้ใดผู้หนึ่งเดือดร้อนเสียชีวิตและทรัพย์สิน <coughs> ว่าหลักใหญ่ ของพระป่าหลักของศาสนาคือกรรมฐานนั่นแหละฐานที่ตั้งของการกระทำเอิ้นว่ากรรมฐาน กรรมคือการกระทำฐานะเดือฐานที่ตั้งที่ตั้งของการกระทำคือกระทำอย่างผู้รู้เดินตามทางของผู้รู้เรียกว่าพุทธศาสนา แนวทางของผู้รู้คือคือการสร้างประโยชน์ คืออย่างเฮาเห็นว่าพุทธเจ้าเฮ็ดมานั่นแหละ เพิ่นก็มีแต่ให้แนวทางแต่ละคนแต่ละคนไปปฏิบัติเอาเองเด้ อันอันนี้ผิดแบบนี้อันนี้ถูกแบบนี้เพิ่นก็สั่งสอนไว้พอแห้งมาละ ส่วนมากคน บ่ค่อยศึกษาจริง เลยเลยเห็นศาสนานี่ ว่าดีเลิศตรงที่ว่าเป็นวัตถุก่อสร้าง มีโบสถ์ใหญ่ๆมีวิหารใหญ่ๆมีพระพุทธรูปใหญ่ๆมีพระเจดีย์ใหญ่ๆหลายๆจังซี่ เลยเข้าใจว่าอันนั้นเป็นศาสนา บ่ทันได้แม่นเป็นเครื่องประกอบมันซื่อๆอันนั้น เป็นเครื่องประกอบเป็นหลักฐานยืนยันไว้อย่างหนึ่งซื่อดอก แต่สมัยพระพุทธเจ้าเฮาเพิ่น มีแต่ธรรมะเด้ล่ะ มีแต่คำสอนเด้เฮ็ดให้คนทำตามคือเฮ็ดให้คนทำดีนั่นแหละ มีสอนให้คนให้ทานทานเป็นการแบ่งปันเป็นการผูกมิตร เป็นเครื่องสื่อสารที่ดีที่สุดสำหรับหมู่มนุษย์ และสัตว์ทั้งหลายนะเพิ่นก็เลยสอนให้เฮ็ดเรื่องทานเด้อให้มีน้ำใจซึ่งกันและกันและให้เห็น อานิสงส์ของการทานก็คือว่าอย่างน้อยๆคนเฮาก็รู้จักกัน ได้มี น้ำใจมีความเมตตาซึ่งกันและกันล่ะไหลเข้ามาสู่การ ตัดผลของทาน คือความยึดมั่นถือมั่น คนเฮาทานที่แรกนั่นน่ะยังเข้าใจว่าของเจ้าของ หรือว่าทานในพระอันนี้ อันนั้นก็อันนั้นก็ของกูยังเป็นของกูอยู่เด้หรือบางที่ก็บอกให้เพิ่นใส่ใส่ให้ในเด้อหรือก็บอกเน้นทานไปเลยว่าอันนี้ซื้อสังกะสี อันนี้ซื้อกระเบื้องอันนี้ค่าหินค่าทรายค่าน้ำค่าไฟหลายๆอย่าง ถ้าเฮาทานเป็นมันบ่ได้บ่จำเป็นต้องไป จำกัด หรือบอกทางเพิ่นใส่ดอก ของบางอย่างมันที่มันมีความจำเป็นในสังฆารามในสถานที่นั้นๆอันใดจำเป็นเพิ่นก็สิใส่ไปตามที่มันมีเหตุมีจำเป็นนั่นแหละแต่ว่าผู้เพิ่นทำตามพระวินัยแท้ๆถ้าไปจำกัดให้เพิ่นใส่ว่าอันนี้ค่าน้ำเด้อมันก็ได้ใส่แต่ค่าน้ำเด้เห็นบ่ล่ะอันนี้ค่าไฟเด้อก็เลยได้เจ็บไว้แต่ค่าไฟอันนี้ค่ากระเบื้อง <laughs> ค่าปูนค่าหินค่าทรายผู้เขาเจ้าเอาเห็นตามนั้นแท้ๆเขาเจ้าจดไว้แบ่งล็อกไว้เด้ก็เลยว่าท่านน่ะเขาให้ท่านแบบตัดขาดมันไปซักถือว่าท่านเป็นการดีเป็นเครื่องสื่อสารที่ดีที่สุดของหมู่มนุษย์สัตว์ทั้งหลายท่านนี่เพิ่งมีประโยชน์กับบุคคลผู้รับท่านหนึ่งแล้วก็เป็นประโยชน์แก่ตนว่าเฮาได้เป็นผู้ให้ท่านแล้วได้ตัดความขี้ตระหนี่ที่เหนียวกับตนเองแล้วบ่ได้เป็นเจ้าของท่านอีกต่อไปแล้วก็ให้เห็นความลึกล้ำของของคำว่าท่านอีกเด้มันสินำเข้ามาสู่ความปล่อยวางความที่เคยยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งนี้เป็นของเจ้าของเด้เงินเนี่ยเป็นซุมื้อนี้เงินเป็นใหญ่อยู่แล้วในเรื่องของท่านเนาะแต่ว่าให้ถือว่าเงินนั่นเป็นเครื่องแลกในปัจจัยสี่เป็นอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรคและเครื่องนุ่งห่มให้มันน้อมเข้ามาเห็นในเจ้าของว่าเฮานี่ตัดขาดออกไปแล้วจากการเป็นเจ้าของในท่านมันสิน้อมนำเข้าไปสู่ว่าตะกี้เฮาเคยเป็นเจ้าของสมบัติอันนี้เงินอันนี้เอ่ออาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยเฮาเคยเข้าใจว่าเป็นเป็นบัดนี้เฮาตัดออกไปทำให้มันเป็นประโยชน์กับผู้อื่นลองเบิ่งดูโดยที่บ่ต้องไปหวังมันคนเฮานี่ท่านเพิ่มทุกข์แล้วก็หวังอานิสงส์จากการท่านท่านแล้วก็ขอนั่นขอนี่สาธุเด้อขอข้าพเจ้าถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะไหลไปบัดนี้เออขอให้พระบุญรักษาเทวดาคุ้มครองขอให้ได้สวรรค์วิมานนั่นนี่ขอให้ลูกเต้าลูกหลานสอบได้อันนั้นอันนี้ไหลไปเออนั่นแหละ มันก็เลยเป็นว่าท่านเพิ่มทุกข์บ่ได้ท่านเพื่อการดับทุกข์บ่ได้ท่านเพื่อเข้ามาว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาต้องฝึกหัดในการปล่อยวางนั่นเองบัดนี้มันเลยแล้วบางหม่องก็สอนกันเรื่องว่าให้อธิษฐานเอาเด้ออยากได้หยังอยากเป็นหยังไปเลยเด้บ่ได้เห็นความจริงเด้ความจริงที่พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนไว้อยู่ตลอดเอาสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมเออสัตว์โลกคือพวกเฮานี่แหละพวกเฮาที่อาศัยตัณหาอยู่เดียวนี้อยากได้หยังให้เฮ็ดเอานี่แปลว่าจังซั่นเออตนแลเป็นที่พึ่งของตนแน่อยากได้หยังก็เฮ็ดเอาคือเก่าอยู่นี่กลับกลายเป็นว่าศาสนาเลยเกิดกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นของที่ต้องไปเสกไปเสกไปดลบันดาลให้กิเลสของคนใดบ่แม่นแบบนั้น เพิ่นบ่ได้เสกเพิ่นบ่ได้ดลบันดาลเพิ่นบ่ได้เฮ็ดให้ผู้ใดได้อิหยังได้ดอกคนผู้นั้นต้องไปเฮ็ดเอาเอง เลิกเกิดกลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ของขลัง คิดว่าเพิ่นสิป้องกันศัตรูหรืออันตราย ป้องกันหอกดาบเหลาแหลมปืนบ่ ได้บ่บ่แม่นบ่ได้เกี่ยวกันเลยแนวจังซั่น เพิ่นสอนไว้แล้ว นี่ทานเบื้องต้นน่ะ ต่อมาเพิ่นก็ว่าศีลเด้อเป็นเครื่องรักษาเจ้าของเองแน่ เออการไม่ทำร้ายเบียดเบียนผู้อื่นผู้ใดผู้หนึ่งให้เสียชีวิตและทรัพย์สินทั้งคนและสัตว์ เออนั่นแหละเป็นหัวใจใหญ่ของศีลแล้ว ถ้าเฮาบ่ไปลักของคนเฮาบ่ไปด่าคนเฮาบ่ตีไปฆ่าคนความกังวลความเร่าร้อน อ่า มันสิเกิดมาจากไสเพิ่นเลยเอิ้นว่าให้รักษาผู้อื่นเด้อเอออย่าไปฆ่าสัตว์เด้อนั่นเอง ต่อมาก็อย่าไปลักของคนเด้ออย่าไปประพฤติผิดในกามเด้ออย่าไปตั๋วคนให้เสียชีวิตทรัพย์สินเด้ออย่าไปกินเหล้าเมายาเด้อ ถ้ากินเหล้าเมายาแล้วมันก็ขาดสติ ยั้งตัวเองก็บ่อยู่แต่ตัวเองก็ยังย่างเสหน้าเสหลัง สิไปประสานหยังกับเพชรกับผู้อื่นอีกนะ อันนี้แหละเครื่องรักษาเจ้าของ ก็คือศีลนั่นเองเป็นเครื่องรักษาตัวเอง รักษาผู้อื่นก็คือรักษาตัวเอง เออนั่นแหละจังว่าทานศีลให้มันมี ในอันคฤหัสถ์ฆราวาสพวกเฮา ทาน เป็นเครื่องผูกมิตรเฮาเคยให้กับผู้นั้นผู้นี้จังซั่นจังซี่ก็ให้ให้มาแล้วไป อย่าไปทวงบุญคุณจากการทานอย่าไปทวงบุญคุณจากการทำดีอีหยังอย่าไปหวัง อย่าไปหวังว่าสิได้สิ่งนี้ทานสิ่งนี้แล้วสิได้สิ่งนี้ซอยเหลือคนผู้นี้แล้วสิได้สิ่งนี้บ่ต้อง เออมันเอาตัณหาไปแลกตัณหาอันพวกนั้นน่ะเอาความอยากของเจ้าของไปแลกกิเลสใหญ่กว่า คือเฮามาทานน้ำวัดน้ำว่านี่พุ่นปรารถนาสวรรค์วิมานไปแล้ว อยากได้รถอยากได้บ้านไปแล้วถือเลขที่เราหกล้านสิบล้านหรือว่าแจ็คพอตไปแล้ว แล้วก็หวังให้อันนี้ ไปลงทุนหน่อยอยากได้ผลหลายพูนให้เทวดาไปรักษาลูกเต้าล้อหลานอย่าให้มีอย่าให้เจ็บอย่าให้ไข้อย่าให้ปวดอย่าให้ป่วยให้หาเงินหาทองร่ำรวยเด้อหุ่นดี แต่มันหลายอย่างเข้าไปแล้วที่พวกเขาบ่เข้าใจ บ่เข้าใจในคำว่าพุทธศาสนานี่แนวทางของผู้รู้นี่ผู้รู้จะต้องรู้ว่าสิ่งใดควรบ่ควร รู้ว่าอันนี้เป็นศีลเพิ่นบอกไว้แล้วอันนี้เป็นศีลนะเออเป็นเครื่องรักษาผู้อื่นและตนเองนะแต่เฮาบ่ไปฆ่าผู้ใดเฮาก็อยู่สบายซั่นตัว เฮาจะไปกังวลเร่าร้อนอีหยังเพราะว่าเฮาบ่ได้ไปฆ่าไผไปลักของไผ นะเฮาบ่ได้ไปขี้ตั๋วอันนั้นนี่ของไผลองเมืองทนาว่าหาตั้งแต่ลักรถดอกลักของใหญ่ๆนี่มันกล้าชี้ไปอวดคนอยู่บ่วะ เออถ้าลักรถก็ดีเอาแค่ลักเกิบนี่นา เออและเคยเห็นเกิบความงามในคนบ้านเดียวกันกล้าใส่ไปกลางบ้านอยู่บ่นะ เออย่านเจ้าของเขาเห็นบ่แม่นแต่ว่าเจ้าของเขาเห็นย่านพี่น้องเกิบเห็นก็ยังย่านเด้บ่แม่นธรรมดาเด้นั่นว่ายาคำใด เออพี่น้องเกิบนั่นมาโอ้ยจักตัวเนาะว่ากูเอาเกิบผู้นั้นไปว่าเด้บ่ต้องไปลักของใหญ่ถึงขั้นรถไปขี่นั่นคนดอกหน้าพี่น้องเกิบฮู้จักพี่น้องเกิบบ่ เออมันเท่านั้นเด้มันบ่ได้ยากอิหยังเด้ สมมุติว่าลักของกินจังซี่ลักบักฮุงลักบักม่วงมาจังซี่พอแต่เห็นพี่น้องบักฮุงมาบักม่วงมามันอยากลี้ครับ <laughs> อยากเขาเห็นอยากเขาถามนี่ความกังวลอยู่ในตัวของเองลักนี่เห็นว่าลัก ไปลักของขโมยของเขานั่นแหละเออขนาดฟันยำบักฮุงปอกปอกปอกจนเห็นพี่น้องบักฮุงมาเนี่ยโอ้ยถามซะนะว่ากลัวมาแต่ไสอีกเนี่ยความผิดมันอยู่ในเฮานี่แหม แม่นว่าซั่นพวกเจ้าว่า เออความผิดมันมันอยู่ในนี่มันเต็มๆอยู่ในนี่ มันก็เลยกลายเป็นตัวซ้อนตัวไปเลยถ้าเขามาถามอีดีเอาบักฮุงมาแต่ไสโอ้ซื้อมา หน่วยละสิบบาทซะมันแพงเนาะนี่คุณดูมันตัวซ้อนตัวไปอีกเด้ตั้งแต่ลักของพี่น้องบักฮุงนั่นแหละ <laughs> เออเนี่ยเอาบ่ต้องเอาเฮียงยากไกลๆนั่นน่ะ นะจังว่าทานก็ให้มีทานนี่บ่ต้องไปอธิษฐานขอใดๆทั้งสิ้นดอกทาน ทานนี่สิเกิดเป็นบุญได้ ทานเป็นปัจจัยให้เกิดเป็นบุญบุญแปลว่าความสงบเย็น เออดับความกังวลเร่าร้อนเกิดความสบายใจ เออ ให้มันเป็นบุญตัวนี้ต่างหากเพราะว่าเฮาได้เฮ็ดทำความดีแล้วได้ให้ผู้นั้นผู้นั้นได้รับประโยชน์จากการจากสิ่งที่เฮาให้แล้วก็แล้วไป เออแล้วทานนี่สิเป็นปัจจัยไปไสถ้าเฮาทานโดยบ่ต้องอธิษฐานขอหยังเลย บ่ต้องไปแลกสิ่งใดเลยทานเนี่ยขาดออกจากความขอ ขาดออกจากอธิษฐานการขอการแลกปึ๊บนี่ ทานนี่มีผลมากเข้าสู่ พรหมกายิกาพุ่นเด้นี่ไปตกค้างอยู่ในพรหมกายิกาซะก่อน คนที่มีการขอคนที่มีความปรารถนาอยู่ย่อมมีความยินดีพอใจเรียกว่าราคะ เนี่ยเรียกว่าราคะทานอันประกอบไปด้วยราคะทานอันประกอบไปด้วยความยินดีพอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเรียกว่าราคะ ราคะนี่คือความพอใจ จากว่ามันยังมีความพอใจอยากได้นั่นอยากได้นี่นะนั่นเองถ้าเฮาตัดความพอใจตัดความยินดีออกจากสิ่งที่ว่าพอใจบ่ว่าสิเป็นผู้หญิงผู้ชายบ่ว่าสิเป็นทรัพย์สมบัติความร่ำรวยหยังก็แล้วแต่เออมันขาดออกแล้วปุ๊บไปเป็นมิตรสหายหรือไปเกิดในพวกนั้น ในพระมกายิกาเมื่อตายจากพระมกายิกาแล้วย่อมเข้าสู่สุทธาวาสผู้ไหนว่าธรรมดาเด้ อ่าทานนี่มันเป็นได้ไผก็ดีซุมื้อมันบ่แม่นทานแล้วแลกของเบิด บ่หาแตาทานก็ได้ไปหาจุดธูปไต้เทียนของเขาเจ้าที่มันมีอยู่แล้วในวัดขอเอาอยู่ว่าซั่น เออแต่บ่ลงทุนจักเม็ดซ้ำเนาะ แม่นบ่ล่ะ บางวัดเขาเจ้ามีเต็มอยู่ธูปเทียน มีไฟแช็กไว้พร้อมอืมก็ไปจุดก็ไปจุดแล้วก็ขอว่าซั่นเด้ว่านี่มันบ่ได้ลงทุนจักเม็ดเอาของผู้อื่นไปของผู้อื่นอีกมันธรรมดาเด้ อืม นั่นแหละจังว่าเลิกการเลิกการทานเพื่อแลกของเออศีลก็ให้มันมีถ้ามันเฮ็ดบ่ได้ก็ให้พากันถ้ามันเฮ็ดบ่ได้เต็มมื้อตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ให้พากันแค่ว่า จิตสุดท้ายหรือว่าก่อนที่สิหลับนั่นเองความคิดสุดท้ายก่อนที่สิหลับให้ทุกคนตั้งขอเอาเองเรียกว่าสมาทานหรือเจตนาตวิรัติเจตนาตั้งขึ้นมานี่เฮากราบพระสาพุทธังธัมมังสังฆังแล้วข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลนะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนี่คำว่านอนนั่นแหละนอนล่ะบัดนอนนั่นแหละ จนกว่าจะตื่นนอนแล้วเลิกกันนี่ก็นอนไป นั่นแหละมักจะค่อยๆตั้งขึ้นมาเองของมันดอกว่านี่ขอให้เฮ็ดทุกมื้อเถอะนาเดี๋ยวมันก็ค่อยชินเข้าชินเข้าชินเข้า จากเคยรักษาศีลตัวนี้ ได้ห้าได้ตีห้าได้หกโมงเช้าได้เจ็ดโมงได้แปดโมงและหลายๆอย่างที่สิเกิด ในในการทำมาหากินของเฮาสิสิดีขึ้นมาเองดอกแนวนี้นั่นเป็นอานิสงส์เป็นผลพลอยได้แต่ว่าบ่ให้ไปตั้งใจว่าเอาแนวนั้น มันสิเป็นผลพลอยได้ของมันเอง เอิ้นว่าศีลก็ให้มี แม่นบ่เต็มมือก็สร้างมันดอก <coughs> ตอนนี้ภาวนาก็ให้มีคือกันนี่ทานศีลภาวนาสามอย่าง เออ ภาวนาก็คือนอนนึกพุทโธนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็นอนสวดมนต์บทใดบทหนึ่งไปมันหังหลับไปเองของมันดอก นั่นแหละจังว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดเอาแล้วไผสิเฮ็ดให้เฮา เฮาต้องเฮ็ดเอาเองเด้จังว่าพุทธเจ้า เทวดาอินทร์พรหมมันบ่ได้ไปเสกหยังผู้ใดได้เด้ เออนั่นแหละให้เข้าใจคำสอนเพิ่น เออตนแลเป็นที่พึ่งของตนเจ้าของนั่นแหละอยากได้หยังไปเฮ็ดเอาสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมบ่ได้เป็นไปตามว่า มีเทวดาอินทร์พรหมสิเสกให้เป็นสิดลบันดาลให้ตกทุกข์ได้ยากสิให้ขึ้นสวรรค์หรือให้ลงนรกบ่เกี่ยวกัน แล้วก็บ่ได้เป็นไปตามคำสาปแช่งของบุคคลผู้ใดผู้หนึ่ง บ่เป็นไปตามคำอวยพรของคนผู้ใดผู้หนึ่งว่าให้เจ้ารวยเด้อผู้ใดก็ได้รับความอวยพรว่ารวยมามามาพอแห้งกันล่ะ อืมก็คือเฮ็ดงานเอางอกๆอยู่ เออได้เงินได้หลายหาลังพวกบ่มีศีลบ่มีธรรมนี่แหละเอิ้นว่าบ่มีธรรมบ่มีบุญรักษาทรัพย์บ่อยู่เด้ ก็เอาไปกินเหล้าเมายาไปล่ะ กินเหล้าเมายาไปแล้วก็เฮสนุกสนานเฮฮาขี่รถมอไซค์ไปซ่อนกันแข่งขาหักข้อขาดตายซ้ำก็มีบ่อึดบ่อยาก นั่นแหละค่ะเขาถ้าเขาเข้าใจคำว่าพุทธศาสนานี่สอนหยังก็สอนอันนี้แหละ บ่แม่นสอนให้ไปขอร้องอ้อนวอนบ่แม่นไปสอนให้เทวดาไปเสกนั่นนี่ให้ <coughs> เขาก็อยู่แต่เขาเออ เทวดา เทวตานะ เออผู้มีร่างที่สอง เทวะแปลว่าสองตาก็มาจากอัตตา เออเข้าไปสู่อีกภพหนึ่งนี่คือร่างที่สองของบุคคลที่ตายจากมนุษย์แล้วไปเป็นเทวดาซื่อๆเด้เขาบ่ได้เป็นผู้วิเศษเด้ คือเฮาตายแล้วถ้าทำดี เอ่อคิดถึงศีลมั่งคิดถึงทานมั่งคิดถึงพระพุทธเจ้ามั่งในขณะที่ตายก็ไปเป็นเทวดา เออไปสู่ภพที่สองไปได้อัตภาพในภพที่สอง เออได้อัตภาพตัวตนที่สองนั่นแหละ เออเรียกว่าเทวดา เทวตาพวกภาษาเฮาเรียกว่าเทวดา เออเข้าใจคำว่าเทวตาบ่บัดนี้ตามาจากอัตตาเทวะแปลว่าสอง เออนั่นแหละอัตภาพที่สอง เรียกว่าตัวตนที่สองของคน เออ พวกเปรตกับตัวตนที่สองของคนคือกันเด้บ่ได้ว่าแต่เทวดาเด้คือจักก็ล่ะ เออแต่แย่อ้วน เจ้าสิเอาหยังกันแน่ เจ้าอ้วนเจ้าสิเอาเทวตาหรือเจ้าสิเอาเปตา <laughs> หรือจะเอาผีพึ่มเฝ้าอยู่นำหมู่นี่ <laughs> นั่นแหละหันเข้ามาเบิ่งเจ้าของนี่พยายามเห็น สัตว์โลกมันเป็นไตรตกรรมหนึ่งแล้วก็เฮาต้องละอัตตาตัวตนของเฮาหนึ่งละความขี้ตนีที่เหนียวเจ้าของนำอันนั้นอันนี้ให้หันเข้ามาเบิ่งว่าทุกคนเกิดมาแม่นสิรวยก็สร้างมันก็ตายเบิดนั่นแหละเนี่ย เออหาอยู่หากินพอเลี้ยงชีพไปซะ มันมีมาเท่าใดก็มีมาเท่าตายนั่นแหละ นะพวกทุกข์ก็ตายพวกมีก็ตายดีบ่ดีพวกมีมากๆนั่นน่ะตายก่อนพวกทุกข์อีก <laughs> มันเป็นสั้นเอาพอ